สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่ในช่องไหนก็ไม่รู้ บังเอิญผมได้ กล้อง DSLR เป็นกล้องดิจิตอลเมื่อเกือบ2 ทศวรรษที่แล้ว เป็น EOS 500D นะครับที่ พี่เขาฝากไว้ แล้ว ผมเป็นอะไรที่ถูกโฉลกกับ Canon มาก เพราะว่าใช้มาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันในหลากหลายรุ่นนะ ก็เลยหยิบ เอามาเล่า สู่กันฟังว่า กล้อง Canon พวกเนี้ย มันสะดวก สบายในเรื่องไหน ส่วนเป้ที่เห็นนี่เป็น Fast Pack นะครับ Rover Pro จำรหัสรุ่นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดูก่อน เป็นรหัสรุ่น 250 AW ครับเป็น Fast Pack BP 250 AW คือมาเล่าก่อน เจ้าตัวเนี้ยที่ผมเขาฝากเอาไว้ EOS 500D เป็นดิจิตอลที่ยังไม่มีจอพับนะ ยังเป็นจอลักษณะเนี้ย วันนี้ก็คืออยากจะนั่งเล่าอะนะไปเรื่อยๆ ก็เลยมานั่งไกลๆอย่างนี้หน่อย แล้วเดี๋ยวรายละเอียดจะเจาะลึกให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่มี Wi-Fi นะครับ ก็ใช้ Memory เป็น SD card ปกติเลย ซึ่งผมก็เนี่ย เห็นอยู่หลัก เนี่ยครับ เป็น SD card นี้นี่ผมเอา SD card ของ Sony มาใส่ไว้นะครับ คืออุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เวลาเก็บไว้นานๆ มันจะค่อนข้าง รวนนิดหน่อย มันต้องหยิบออกมาให้มันโดนไฟหรือเอามาใช้งาน กันแบบอย่างต่อเนื่องประจำ เมื่อเช้าก็ไปที่วัดมาแถวบ้าน ก็เอาไปถ่ายภาพวิว วันนี้ก็ใช้เป็นเลนส์ 55-250 นะ ก็มีกันสั่นในตัวอยู่ในระดับหนึ่งก็มี auto focus ซึ่งกล้องที่อยู่ในช่วงเกือบ 20 ปีอ่ะ มันมีระดับนี้ในยุคนั้นมาถึงยุคนี้ก็ยังเทพอยู่นะ เพราะว่ามีเด็กๆหลายคนซึ่ง กำลังจะเล่นกล้อง แล้วกำลังมองหาซื้อกล้องแต่มี ข้อสงสัยมีงบประมาณที่ค่อนข้างจะ จำกัดหรือบางคนก็มีพ่อแม่อุดหนุนนั่นแหละไม่จำกัดแต่ว่า คิดไม่ออกว่าจะไปจบที่รุ่นไหน ซึ่ง ผมแนะนำว่าจริงๆต้องถามตัวเองก่อนนะว่าเราจะเอาไปทำอะไรไปทำ vlog หรือเอาไปถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยได้ เหมือนอย่างตัวก่อนที่ผมรีวิวเอาไว้ก็เป็น Panasonic G95 นะครับ ซึ่งตัวนั้นมันถ่ายวิดีโอ 4K ได้แล้วก็ไลฟ์สดได้ ทีนี้วันนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัวย้อนยุคตัวนี้กันก่อน ก็มีช่องมองภาพนะครับ เวลาถ่ายภาพก็ ถ่ายเสร็จ ตั้งค่าต่างๆก็เหมือนสไตล์ Canon ให้มันโชว์ภาพที่ถ่ายไปเมื่อกี้ในชั่วครั้งชั่วคราวได้ มีเซ็นเซอร์ซึ่งหลังช่องมองภาพนี้เวลาเอาหน้ามา แนบไฟตรงนี้มันจะดับลง แบบนี้ครับ เนี่ยนะมันจะดับแบบนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วเมื่อวานก็ ไม่ใช่เมื่อวานสิเอาลองใช้กับ ถ่ายภาพกีฬามาละ2 รอบ เพิ่งชาร์จแบตตอนนี้1 ครั้ง แบตมันทนมากเลยนะ อุปกรณ์ควบพวกนี้มันก็ใช้กับ กล้อง Canon รุ่นเดิมๆเก่าๆได้ ผมยังไม่ได้ลองแฟลชเลย ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีด้วยแม้จะผ่านเวลามานานแล้วนั่นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า Canon สร้างออกมา ได้ดีครับ ทนมือทนไม้แล้วจากที่คุยกับพี่เจ้าของกล้องแล้ว เขายังไม่เคยเปลี่ยนม่านชัตเตอร์หรอก็ใช้งาน นะแต่ยังไม่เคยเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ถือว่าทนซึ่งปกติที่ผมถ่ายอ่ะอยู่ประจำอ่ะ พอใกล้ๆ ปกติมาตรฐานมันแสนแสนนิดๆแต่พอ ถ่ายจริงๆอ่ะมันจะเกิน ก็ประมาณ 150,000 200,000อ่ะมันทนได้ถึงได้เปลี่ยนม่านชัตเตอร์ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ย เป็น Made in Japan นะ ซึ่งไม่เหมือนรุ่นหลังๆเริ่มจะไม่ Japan ละ ก็เหมือน750ของผมก็ Made in Japan คุณภาพ จัดว่าดีเดี๋ยวให้ฟังเสียงชัตเตอร์เมื่อเช้าจากคลิปที่วัดดอนใหญ่ก็คงจะได้ยินเสียงชัตเตอร์กันไปบ้างแล้ว เนี่ย เนียนกิ๊บเลย เห็นไหมครับ ดังนั้นที่จะมาพูดสรุปรวมในวันนี้เลยก็คือเด็กๆที่มองหา กล้องถ่ายรูป ที่เอาไว้ใช้งานไว้เรียน โดยเฉพาะเด็กที่เรียนในสาขาที่ต้อง ถ่ายภาพถ่าย ภาพยนตร์หรือเป็นครีเอเตอร์ในยุคปัจจุบัน ซึ่ง กำลังเป็นที่นิยมมากๆ ให้มองกล้องที่มันเหมาะสมกับตัวเองและอุปกรณ์ส่วนควบมันใช้ได้เยอะเช่นอย่างของผมเองซึ่งใช้ของ Panasonic G95 นะก็ อย่างแรกเลยมันต้องต่อไมค์ได้ ก็มันมีช่องต่อไมค์ 3.5 ได้ซึ่งมันสะดวกกว่าไมค์แบบอื่นนะครับ ไมค์สายเนี่ยแหละเพราะบางทีไมค์ไร้สายต่อได้ ก็มีปัญหาอุปสรรคเรื่องระยะทางและคลื่นรบกวนนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ได้แบบไม่จำกัด ระยะเวลาอะไรประมาณนี้กันน้ำกันฝุ่นได้เวลาไปต่างประเทศเจอหิมะ หรือเจอน้ำฝนกระเซ็นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเจ้า Fast Pack เนี่ยมันก็สะดวก มันมีถุงกันน้ำ สำหรับ เอามาดึงออกมากันน้ำได้มันอยู่ใต้นี้ เนี่ยดึงออกมาแบบนี้ครับ ไม่ดึงดีกว่าขี้เกียจเก็บมากๆเลย นี่ดึงออกมาล่าสุดมา ที่ผ่านมา ที่ญี่ปุ่น นั้นฝนตก แล้วช่องด้านข้างนี้มันก็จะมีที่เก็บ แท็บเล็ตเก็บโน้ตบุ๊กได้ครับ ก็คงไม่ได้รีวิวเพราะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ และนี่ก็คือเรื่องเล่าของ กล้อง ในอดีต Canon EOS 500D นะครับ มาต่อกันอีกนิดนะฮะ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับถึงความคงทน ถาวรและการใช้งานของเขา เกือบ20 ปีมีปุ่มเนี้ยที่มันเลื่อนไม่ค่อยไปแล้วหน้าคอนแทคข้างในน่าจะ สึกหรอไปแล้วแต่สามารถใช้ scrolling ตัวนี้ ครับ แทนได้ ไม่มีฟิลเตอร์นะเลนส์ไม่มีฟิลเตอร์แต่ว่า เวลาผมใช้กล้องอ่ะ ผมจะมีอุปกรณ์ไว้ด้วยเวลา เดินทาง คือปัดฝุ่นก่อน แล้วตัว marking ตัวเนี้ย เป็นที่สำหรับเช็ดทำความสะอาดเลนส์ครับกับกระดาษเช็ดเลนส์ ด้านนี้ก็เป็นที่ปัดฝุ่น อย่างนี้ฮะ วนออกไป ก็เป็นวิธีทำความสะอาดเลนส์ แบบง่ายๆอุปกรณ์พวกนี้ก็มี จำหน่ายในตลาดมา นานพอสมควรแล้วครับ แต่เด็กๆที่จะซื้อใหม่แนะนำให้ใส่ฟิลเตอร์ไว้นะครับ ใส่ฟิลเตอร์ไว้ ส่วนอันนี้เป็นกระดาษเช็ดเลนส์ อันนี้เรารู้จักกันดีครับ เช็ดตัวออก อย่างนี้ และที่เหลือก็เอามาทำความสะอาดส่วนอื่นได้ นะครับ แต่แบตเขาทนจริงๆเวลาเราซื้อแบตเตอรี่สำหรับกล้องถ่ายรูป ให้ซื้อของแท้แบบนี้ เหมาะ ก็ เล่าสู่กันฟังประมาณนี้ในเรื่องของการใช้กล้องถ่ายรูป แต่ถ้าเอาแบบโฟกัสเร็วๆ พกง่ายๆเบาๆแล้วก็ตัวไม่ใหญ่มากนะพวกโซนี่ก็ดีนะแต่ว่า ราคา อุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้ก็จะแพงตามตัวมันแต่โฟกัสเร็วจริงๆของโซนี่ แต่ให้ผมเลือกก็ Canon เนี่ยแหละ แล้วตอนหน้าเมื่อเจ้าโซนี่ ตัวที่ว่ากลับมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ